สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับคุณหมอพลอยใสค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สาระน่ารู้ดีๆ ที่พลอยนำมาฝากนั่นก็คือ สาระน่ารู้เกี่ยวกับซิงค์เชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยน่าจะเคยรับประทานซิงค์แล้วก็รู้จักซิงค์เป็นอย่างดี แต่ทำไมซิงค์ถึงมีความจำเป็นต่อร่างกายและสำคัญต่อร่างกาย อีกทั้งยังสามารถช่วยสิวได้ด้วย วันนี้พลอยนำสาระน่ารู้ดีๆ พร้อมกับคำตอบต่างๆ มาฝากทุกคนกันค่ะ ในส่วนของกลไกที่ซิงค์จะเข้าไปช่วยลดสิวให้กับเรา หลักๆ ก็จะมีการทำงานอยู่ สี่ ข้อหลักๆนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ซิงค์ก็จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการทำงานลดการอักเสบต้านการอักเสบภายในร่างกาย ต้านการอักเสบของเชื้อสิวของเรานะคะ ต่อมานะคะ หลังจากต้านการอักเสบแล้วก็จะเข้าไปยับยั้งเชื้อ C. acne ก็จะทำให้เชื้อสิวในร่างกายของเรานะคะ ค่อยๆ ลดปริมาณลงและขั้นตอนต่อมาค่ะ เขาก็จะเข้าไปลดความมันของต่อมไขมัน ซึ่งก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยมันลดลงนะคะ ซึ่งสาเหตุจากการหน้ามันเนี่ยนะคะเป็นสาเหตุหลักๆเลยนะคะ สาเหตุหนึ่งเลยนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นสิว แล้วก็กลับมาเป็นสิวซ้ำซ้อน แต่สาเหตุหน้ามันเนี่ยเราก็ต้องไปดูอีกนะว่าเรามีภาวะหน้ามันจากจากสาเหตุไหนนะคะ ถ้าเป็นภาวะหน้ามันที่เกิดจากการที่เราผิวแห้งเนี่ยเราก็ต้องมีการบำรุงผิวให้มีความชุ่มชื้นขึ้นมาด้วยนะคะ
Okay.
ฉะนั้นทางที่ดีนะคะ เราก็ต้องรู้ด้วยว่าลักษณะของผิวของเราในตอนนี้เนี่ยเรามีลักษณะผิวที่เป็นแบบไหนและสี่นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายที่ซิงค์จะเข้าไปช่วยนั่นก็คือ ถ้าเราสิวควบคู่กับการทาสิว เจ้าตัวซิงค์เนี่ยนะคะก็จะเข้าไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของทาสิวให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าดูวิดีโอเต็มๆก็สามารถที่จะกดลิงก์นี้ได้เลยค่ะ